Morning เฮ้ย ตรงนี้เขามีพาย paddle board ด้วย ก็วันนี้คลื่นไม่แรง สบายๆ ตอนนี้เรามาล่องเรือนะคะ เราอยู่ที่กัวลากันซาค่ะ ก็ตรงนี้มันจะเป็นแม่น้ำเส้นหลักปกติแล้วมันจะสามารถล่องได้นานเนาะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันลดก็เลยได้แบบชมวิวนิดหน่อย แต่ว่ามันมีกิจกรรมเยอะเหมือนกันนะ เห็นมีคนมาพาย SUP กันชิลๆ โห เป็นแก๊งเลยอะสามสิบคน วันนี้เราล่องเรือเฉยๆ ยังไม่ adventure ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ location ที่เขาเคยถ่ายหนังเรื่อง Anna and the King ด้วยเวอร์ชันของโจหวันฟะนะคะ มาค่ะ เรามากินขนมของมาเลเซียกันบ้างนะคะ หน้าตาคุณเห็นไหมคะ เหมือนลอดช่องเลย แต่ว่าเขาเรียกว่าเซนโดนะคะ เซนโด ถ้วยนี้เนี่ยก็ประมาณ ห้าริงกิตนะคะ
ห้า
ก็ประมาณ สามสิบห้า บาทเนาะ มันเหมือนเป็นนมอะนม แต่เขาบอกว่าเป็นกะทิหอมๆ แล้วก็มีสาคู แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาลแดงเหรออืม
น้ำตาลทรายแดง
ก็รสชาติ light ๆ อร่อยดี ไม่เหมือน ไม่เหมือนลอดช่องที่เราเคยกินมานะ ก็กินกับน้ำแข็งใส มันก็เย็นๆชื่นใจดีเวลาไปทำ activity เหนื่อยๆนะ เราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เรียกว่า เอ่อ <laughs> เป็นข้าวสุ่มแล้วกันเนาะ อ่ะ มันก็จะมีพริกแกง มีปลาทู แล้วก็มีแมว <laughs> แมวอยากกินแล้ว โอเค มีพริกแกง มีข้าว มีไก่นะคะ ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร เดี๋ยวเราลองมาสุ่มพร้อมกัน ก็เป็นอาหารเช้านะ ที่ อ่า เขาก็ซื้อได้นะคะ ปิ้ง
ได้อะไร
อ่า ได้ไก่ ได้ไก่ อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อืม อร่อย มัน มันมีความ มันมันหวานหวาน มีเขาใส่เหมือนใส่โคโค่นัทด้วยอ่ะ โอเค ตอนนี้เรามาที่พระราชวังนะคะ อิสตานาก็เป็นพระราชวังที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะสำหรับสุลต่านในช่วงของการเดินทางพักผ่อนนะคะ ก็สวยมากเลยเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่อยากจะให้สังเกตก็คือว่าเรื่องของเอ่อการที่เขาเนี่ยจะไม่ใช้ตะปูสักตัวเลยนะในการสร้างวังแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน มากินข้าวกันบ้างนะคะ เราอยู่ที่ร้านวาลังทาลากา แปลว่าเป็นร้านแบบอาหาร local อะไรแบบนี้เนาะ ปรากฏว่าความแปลกก็คือเราเห็นเขาวางอันเนี้ยบนโต๊ะ เราก็เลยถามพี่ๆเขาบอกว่ามันคืออะไร มันคือไข่ต้มกับดอกไม้ เรียกว่าบูงาตะโล เออเป็นความเขาเรียกว่าเวลามีแขกมาหรือมีลูกค้ามาบางร้านเขาก็จะมีการแบบว่าวางไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เราก็สามารถกินไข่นี่เป็นไข่ต้มได้นะคะ หรือว่าอันเนี้ยเขาก็จะใช้ในงานแต่งงานอะไรเงี้ยเขาก็จะวางไว้บนโต๊ะ ส่วนนี้ก็คือเมนูของเราวันนี้นะคะ ลักซา ซึ่งข้างบนเนี่ยก็คือไข่เจียวฟูๆ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเส้นคล้ายๆขนมจีนแบบนี้ เดี๋ยวจะนี่หยิบมาให้ดู แล้วก็เป็นแบบน้ำซุปเหรอ น้ำซุปที่ทำจากปลาใช่ไหม อืม ก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวปลา ก๋วยเตี๋ยวปลากับไข่เจียว มันเหมือนเส้นบุกอ่ะ เออ อ่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอาหารมาเลเซีย ซึ่งแต่ละถิ่นแต่ละจังหวัดเขาจะแตกต่างแล้วแต่สูตรเนาะ เขาไม่ใส่กะทิ อ่า ที่นี่เขาไม่ใส่กะทิ เป็นแบบว่าน้ำซุปปลาอย่างเดียว ลองดูค่ะ แล้วนี่นอกจากนี้ร้านนี้ก็จะมีเครื่องดื่มด้วย อันนี้เป็นอะไรนะ เลมอน แอร์เลมอน ก็อยู่บนเรือนะคะ ก็เป็นคล้ายๆกับเป็นแพอะ <laughs> ของมาเลเขาก็จะมีพาล่องไปแบบนี้นะคะ เราจะนอนบนเรือตรงเนี้ยคืนหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะไปเดินป่ากัน ตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตน่าจะไม่มีแล้วนะคะ ก็ เขาบอกอากาศตอนเย็นมันจะหนาว แล้วก็ห้องนึงมันก็จะมีห้องที่แบบนอนได้สี่คน มีเตียงสองชั้นด้วยนะคะ ก็อยู่ได้หลายคนเลย แล้วก็เขาก็จะกินข้าวกันบนเรือ ความรู้สึก feeling ก็เหมือนแบบว่าเรือที่เขาพาไปดำน้ำเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะเหมือนคล้ายๆแพอะ นี่เราก็กำลังจะไป ไปทำอะไร ดูชุดการดาวสิ รองเท้าเดินป่า
และเสื้อชูชีพ
และเสื้อชูชีพ มาเลเซียเรานั่งเรือมาคืนหนึ่งนอนหลับบนเรือเนี่ยนะคะ แล้วก็พอตื่นเช้าปุ๊บก็จะมีอีกหนึ่ง activity ก็คือการไปเดินป่าเนาะที่เมืองกริกส์นะคะ จะไปเดินป่าเล่นน้ำตกกันที่ Belum Rainforest นะคะ แล้วก็อุปกรณ์สำคัญมากเราพก โอ เอ็ม ไฟว์ Olympus เพราะว่ามันเบาแล้วก็มันนิ่งมากเลย และที่สำคัญมันกันละอองฝนได้นะคะ ไปไปถ่ายรูปกันดีกว่า ไปทางไหน อากาศเย็นมากเลยตอนนี้ สบายสบาย ประมาณแปดโมงครึ่ง นั่งเรือไปก่อน สวยอ่ะ คือนั่งเรือมาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ชมวิว ชมนกเงือกไป ชมนกเงือกไปแล้วก็พอเขาก็แล่นเรือมาก็จะเห็นแบบสิ่งนี้ค่ะ เป็นน้ำตกเล็กๆก่อน เดินไปอีกนิดนึงน่าจะเป็นน้ำตกใหญ่ และการเดินทางของเราก็ได้เริ่มต้นแล้วนะคะ <laughs> เริ่มต้นคือ เขาบอกว่าเดินไปไกล แต่ว่าแนะนำว่าให้เอารองเท้าผ้าใบดีกว่านะคะ หรือเป็นรองเท้าเทรลแล้ววันแนะนำเป็นรองเท้าเทรล รองเท้าเดินป่าได้อยู่ อันนี้มันยังไม่ได้ต้นน้ำตกอะเนาะ มันเป็นปลายน้ำ แต่ว่าก็ได้ feel บรรยากาศของการมาเดินป่ามาเลเซีย ก็จริงๆแล้วอย่างที่เราบอกอะว่าเขาจะมาตามหาดอกบัวผุดกันเนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าของดอกบัวผุด เพราะฉะนั้นตามหาก็ไม่เจอแล้วค่ะ มันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆศพใช่ไหม แล้วก็จริงๆมาเดินป่ามาเลเซียอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมก็คือระวังเรื่องทากเนาะ ก็อาจจะต้องมีพวกแบบสเปรย์ พวกสเปรย์กันยุงอะไรเงี้ยมาฉีดกันทาก แต่วันนี้เราเดินระยะสั้น ก็เลยไม่ได้เจอน้องทากเท่าไหร่ ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กับเซเลบ <laughs> TikTok TikTok นะคะ ดาว TikTok ของมาเลเซียนะคะ ฮัลโหล แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมชื่อมารวานแต่ฉายา TikTok ของผมก็ชื่ออาวังครับ
อ่า อยู่กับอวังนะคะ ก็ follower เยอะมากเลย วันนี้มาออกทริปกับเรา follower เท่าไหร่
หนึ่งล้านเก้าอ่ะ
อาวังบอกว่าเดินเดินอยู่
เดินพาเหรด
เดินพาเลท
ใช่ผมอายุสิบห้าผมไปเดินพาเหรดมากับโรงเรียนนั่นแหละ
เออ
แล้วมีไม่รู้ใครอ่ะถ่ายรูปผมแล้วก็ลงในเฟซ
อ่าฮะ
แล้วตอนนั้นคนมาเลก็ไลค์แบบเยอะมาก
อ่าฮะ
แบบดังดังในมาเลผมยังไม่รู้ตัวเลยนะ
<laughs>
ยังยังเป็นเด็กเกมอยู่เลย
ตอนนั้นเป็นเด็กติดเกมอยู่อยู่ดีๆ follower เยอะเฉยเลย
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็เลยมี channel
ใช่ถนัดนะภาษามาลายูผมเป็นคนมาลายูอยู่แล้วพูดภาษามาลายูได้อะ
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าอ่ะลองแล้วกัน
เลยไปเล่นหนังเหรอ
ใช่
ไปเล่นหนังมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ชื่ออาวัน
อาวางสะกดว่า
แล้วก็ว่า
A
A M W
W A N G เปล่า
M G ใช่
ไม่แล้วตอนแรกมาทางทริปอะอาวังไม่พูดไม่พูดภาษาไทยก็นึกว่าพูดไทยไม่ได้
ใช่
เขาพูดได้ค่ะแต่เขาไม่ยอมพูดกับเรา <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้อาวังโดดน้ำอ่ะโดดน้ำไปเลยลูกโดดไปเลยจ้า จุ๊บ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  พวกพี่สามคนเป็นไง
แอบเขินนะเอาดี
น้องเขาเขาเขาแบบอย่างนี้ได้นะ
ๆอ่า
เอ อ เราล่ะเป็นป้านะ
ไปถ่ายคลิปกับน้องดีกว่า
เราก็คือเป็นแม่เขาได้ อันนี้แรงอ่ะ จริงด้วย ก็เราเอากล้องเอ่อโอลิมปัสมาด้วยนะคะ สะดวกมากเลยคือเลนส์เบามากมันเหมาะกับการที่แบบเรามาเดินป่าแบบนี้นะคะ นี่เราใช้ตัวนี้รุ่นนี้เลย คือมันเบาแล้วก็ทนมากนะคะ ก็เวลาสมมุติว่าเดินป่านานๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะบางทีแล้วเนี่ยเลนส์หนักมันทำให้แบบเว้ยมันเหนื่อยด้วย แล้วมันก็มีน้ำหนักมาก เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเอ่อเป็น light หรือว่ามันเป็นเป็นเลนส์ที่เบาเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้น ถ่ายรูปสนุกด้วย อ่ะกลับเรือกันดีกว่าค่ะ เรือเล็กไปต่อเรือใหญ่